สวัสดีครับ ก็วันนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาส่องหุ้นโรงไฟฟ้ากันนะครับ เห็นแบบกำไรออกมาเนี่ยไม่ค่อยจะสู้ดีเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวเราก็มาส่องกันเนาะนะครับ <coughs> นี่ก็จะเป็นตัวแอปนะครับ labhoon Plus นะครับ หรือเข้าเป็นเว็บไซต์ก็ได้นะครับ พอใช้ได้เหมือนกันทั้งคู่เลยนะครับ มีฟังก์ชันคล้ายๆกันหมดนะครับ โอเคก็ <coughs> จริงๆตลาดนะ คือปกติเนี่ยถ้าตลาดมันช่วงแบบไม่ค่อยไม่ค่อยสู้ดีแบบนี้นะครับ มีจำนวนหุ้นที่เป็นขาขึ้นนะฮะน้อยมากเลยฮะขาส่วนใหญ่เป็นขาลงลงกันทั้งตลาดเนี่ยส่วนใหญ่กลุ่มที่เขาเล่นกันนะนะครับ ก็คือกลุ่มตัวโรงไฟฟ้า แต่ถ้ามาสังเกตเนี่ยเราจะเห็นว่า <coughs> หุ้นกลุ่มพวก utility เนี่ยกลายเป็นหุ้นที่ส่วนใหญ่นะครับ หุ้นเนี่ยเป็นขาลงนะครับขาลงซะเป็นส่วนใหญ่เอ๊ะอันนี้มันมันมีอะไรแปลกๆนะครับ เดี๋ยวเราก็มาส่องกันว่าอ่ะมันเป็นอะไรกันบ้างนะครับ <coughs> ลองเข้า utility เนาะเป็นขาลงกันหมดเลยนะครับ อี เอ เอ ซี อี มีที่อพอใช้ได้นะนะครับ พอใช้ได้เนี่ยก็ <coughs> กลายเป็นตัวตัวนี้นะครับ ก็คือตัว ซี เค พี วา อัพ วา อัพ นี่ธีมเปิดเมืองเนาะนะครับ แล้วก็ ซี เค พี เนี่ยเป็นหน้าฝนนะครับ เขาไปทำเขื่อนเกี่ยวกับพวกพวกน้ำนะครับ โอเค มันก็เลยทำให้ตัวเป็นขาขึ้นนะครับ นอกนั้นเนี่ยต้องใช้คำว่าเละหมดเลยนะนะครับ แล้วมีตัวที่เพิ่งประกาศมานะครับ ก็คือตัว GPSC นะนะครับ GPSC นี่ก็เปิดมาเนี่ย โอ้โห ทิ้งดิ่งเลยนะนะครับ แล้วก็หลุดแนวรับลงมากันเลยทีเดียวนะครับ จริงๆอ่ะหุ้นมันเป็นขาลงตั้งแต่ประมาณช่วงแถวๆนี้แหละนะครับ แล้วก็เริ่มมีดีดนะนะครับ ดีดเสร็จโดนทุบดีดใหม่ โดนทุบอีกนะครับ แล้วก็พอมาทุบรอบนี้นะครับ หลุดหลุดแนวรับแล้วก็ลงลงยาวเลยนะครับ โอเค Settrade นะนะครับ ก็มองกัน consensus นะครับ อยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบสี่ นะครับ ตอนนี้ พี อี นะครับ ก็ลงมาในระดับที่ใกล้เคียง sector นะครับ จริงๆมันมีตัวที่บันดัน พี อี ขึ้นไปด้วยนะครับ ก็คือตัว GULF นะครับ ตัว อี เอ นะครับ พี อี ค่อนข้างสูงนะครับ แต่ GPSC เนี่ย พี อี ก็คือลงมาที่ระดับปกติแล้วนะครับ อันนี้ตัว Consensus นะครับ ของบ้านเรามองว่า เอ่อ จี พี ซี นะครับ ปีนี้น่าจะลบ สิบหก ปีหน้านะครับ โตไป สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ปันผลถือว่าใช้ได้ โมเมนตัมนะฮะ ถ้าเกิดไปแข่งกับเพื่อนนี่คือ เอ่อ แพ้ แพ้เลยนะครับ โอเค ส่วน พี อี จี นะครับ โอเค อันนี้ก็ไปดึงมาจากของ Yahoo Finance นี่แหละนะฮะ เอ่อ อ๋อ ใช่ ของตัว เอ่อ Yahoo Finance นะฮะ ก็คือถือว่าค่อนข้าง ค่อนข้างดีนะนะครับ ก็ยังดี ดีกว่า sector แต่ถ้าเกิดเทียบกับเพื่อนก็ถือว่าอยู่ในระดับกลางๆนะครับ <coughs> โอเคนะครับ ทีนี้นะครับเรามาดูงบของเขากันดีกว่านะครับ ว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับ จี พี เอส ซี นะนะครับ ไม่รู้อัปเดตในนี้หรือยัง ยังนะฮะ โอเค ลองมาดูในอดีตก่อนแล้วกันนะครับ ว่าชีวิตเขาเป็นยังไงกันบ้าง ก็ อันนี้นะครับก็คือเป็นตอนแรกๆนะครับ แล้วก็อันนี้ก็คือเป็นตอนที่รวมโกลพลังงานเข้ามานะครับ <coughs> แต่ว่าโดยในอดีตนะนะครับ ก็ถือว่าไม่ค่อยแย่เท่าไหร่นะ เพราะว่ามี cash flow นะครับ กระแสเงินสดจากการดำเนินงานเนี่ยค่อนข้างดีนะครับ แล้วก็เอาเงินก้อนนี้แหละมาลงทุนสารพัดโปรเจกต์นะครับ อะไรของเขามาก็ได้นะครับ แต่ว่าจริงๆน้ำมันมาเริ่มขยับเนาะนะครับ มาตั้งแต่ประมาณสักปี หกสี่ แล้วล่ะนะครับ <coughs> แล้วก็เลยเห็นตัว gross margin นะครับ ค่อยๆ ค่อยๆลดลงนะครับ แล้วก็ตัว net profit margin อัตรากำไรสุทธิเนี่ยก็ลดลงด้วยนะครับ ตัวกำไรนะครับลดมีสัญญาณลดลงตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับ <coughs> แล้วพอมาปีนี้ไตรมาสหนึ่งก็น้ำมันขึ้นนะครับกำไรก็หายไปอีกนะครับ คือต้องเข้าใจนะครับว่าโรงไฟฟ้าที่เป็นอของบ้านเราเนี่ยส่วนใหญ่จะใช้ก๊าซธรรมชาตินะประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ทีนี้เนี่ยนะครับถ้าเกิดราคาแก๊สนะครับมันมันขยับขึ้นมานะครับมันขยับขึ้นมา มันก็จะทำให้นะครับมันก็จะทำให้ตัวกำไรนะครับของ จี พี เอส ซี เนี่ยมีการปรับตัวลดลงได้นะครับโอเคถามว่าตรงนี้ <coughs> มันเป็นเรื่องถาวรไหมจริงๆก็ไม่นะเพราะว่าให้นึกภาพแบบนี้นะนะครับว่าตัวโรงไฟฟ้าเนี่ยโอเคไตรมาสนี้อาจจะกำไรไม่ค่อยดีนะครับเพราะว่า ต้นทุนพลังงานมันขึ้น แต่ว่าถ้าเราจำได้เนาะประมาณปลายๆเดือนสาม ตัวรัฐบาลเนี่ยนะครับก็เริ่มมีการปรับค่าไฟขึ้นเดือนนี้นะครับ เดือนนี้ก็ ก็ขึ้นอีกนะเพราะฉะนั้นแปลว่าไอ้ตัวที่ขาดทุนเนี่ยนะครับหรือว่ากำไรลดลงก็จะค่อยๆ เอ่อค่อยๆเป็นบวกนะครับ แล้วก็ถ้าเกิด ราคาน้ำมันนะครับ ราคาแก๊ส เริ่มลดลงนะครับ ราคาแก๊สเริ่มลดลง ตัว จี พี เอส ซี นะครับ ก็ยังได้กำไรนะครับ ส่วนเกินก่อนที่ นะครับ เพราะว่ามันต้องก็จะเก็บกำไรได้ส่วนหนึ่งนะครับ แล้วก็สักพักหนึ่งนะครับ คณะกรรมการไฟฟ้าเนี่ยก็จะเริ่มปรับลดค่าไฟลงนะครับ ประมาณนี้ เพราะฉะนั้นกำไรที่เห็นลดลงนะครับ ก็คือมองว่าเป็นเรื่องชั่วคราวนะครับมาดูคำว่า ชั่วคราวน่าตกใจขนาดไหน มากนะฮะ ก็ปกติเนี่ยกำไรประมาณ ช่วงเดียวกันปีที่แล้วนะกำไร เกือบ สองพัน ล้านนะครับ กำไรปีนี้นะครับไตรมาสหนึ่งเนี่ยเหลือแค่สามร้อยนะครับ คือถือว่า ถือว่าหนักมากนะครับ ถือว่าหนักมาก มาดูคำอธิบายนะครับว่าเป็นอะไรยังไงกันบ้างนะฮะ ยี่สิบสี่ หน้าเท่านั้นนะฮะ เราคงไม่ได้มานั่งอ่านให้ฟัง แต่ว่า เราก็มานั่งดูแหละว่า เอ่อเป็นอะไรยังไงกันบ้างนะครับ นะครับ เราก็มา ดูตรงนี้เนาะนะครับ รายได้จากการดำเนินงานนะครับ รายได้จากการดำเนินงานก็ ถ้าเทียบกับ ช่วงเดียวกันปีที่แล้วนะครับ เพิ่มขึ้นมา หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียว แต่ว่า ต้นทุนพลังงานนะนะครับ เพิ่มขึ้นมา หนึ่งร้อยสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ รวมแล้วนะครับกำไรขั้นต้นหายไปครึ่งหนึ่งนะครับโอ้คือมีปัญหาตั้งแต่ตัว อัตรากำไรขั้นต้นเลยทีเดียวนะครับ ข้อดีนะนะครับ คือ พอรายได้เพิ่มนะครับ ค่าใช้จ่ายขายและบริหารเนี่ย ไม่ค่อย เพิ่มเท่าไหร่นะครับ นับว่า นับว่าดีนะครับ ยังมีข่าวดีอยู่บ้างนะครับ ก็เลยทำให้ตัว อี บิท ดา นะครับ ลดลงนะครับ อี บิท ก็ ลดลงตามไปด้วยนะฮะ อี บิท ลดลงนี่คือลดลงไป เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียวนะฮะ ถือว่า โหดมากนะครับ ถือว่าโหดมาก ถามว่าทำไมลงไปอย่างนั้นนะฮะ เพราะว่าค่าเสื่อมเนี่ย ค่าเสื่อมก็ กินไปแล้ว สองพัน ล้านนะฮะ กำไรขั้นต้นเนี่ย ลดลงนะนะครับ กำไรขั้นต้นลดลงจาก ห้าพัน เหลือ สองพันแปดร้อย แปลว่าอะไรฮะ พอ ไปโดนค่าเสื่อมเข้าเนี่ยก็คือกำไรหายหวบนะฮะ คือให้นึกภาพว่าโรงไฟฟ้านะนะครับ สินทรัพย์ส่วนใหญ่ของโรงไฟฟ้าเนี่ยก็คือก็จะเป็นพวก ที่ดินอาคารอุปกรณ์เนาะ ซึ่งลักษณะแบบนี้มันจะมีค่าเสื่อมเยอะอยู่แล้วนะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างเป็นธรรมชาตินะฮะเป็นธรรมชาติ โอเค ก็รายได้ก็เพิ่มนะ ทีนี้เราก็อยากรู้แหละว่าเออธุรกิจของ GPSC เนี่ย เขาเป็นอะไรยังไงกันบ้างนะฮะ ก็ไฟฟ้านะครับ ไฟฟ้าเอ่อ เอส พี พี วี เอส วี เอส ซี พี นะฮะ วี เอส พี พี ก็อยู่ที่ประมาณครึ่งหนึ่งนะครับ ไอ พี พี นี่เป็นโรงไฟฟ้าใหญ่หน่อยนะนะครับ โอเค ก็ก็ก็โรงไฟฟ้าเขาก็เพิ่มแหละนะฮะ ทีนี้ปัญหาคือ คือรายได้คุณโต คุณเปิดไฟฟ้าตามแผน แต่ว่ากำไรมันไม่มานะครับ ไปเพิ่มจากอะไรนะครับ ถ้า คิว หนึ่ง ปี หกสี่ เนี่ย ขอไปเพิ่มต้นทุนอื่นๆมาเพียบเลยนะฮะ ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่า ของเราเป็นถ่านหินนะครับ เยอะเลยนะครับ แล้วก็ก๊าซธรรมชาตินะครับ ก๊าซธรรมชาติประมาณครึ่งหนึ่งเนาะนะครับ ห้าสิบสี่ เปอร์ แล้วก็มีถ่านหินเล็กน้อยนะฮะ โอเค ก็กำไรหายไปเกือบหมดนะฮะ โอเค ก็นี่แหละ มาจิ้นขายไฟให้ลูกค้าอุตสาหกรรมนะครับ อันนี้ก็คือไม่ได้ขายไฟให้รัฐไง คือถ้าขายไฟให้รัฐเนี่ยมันจะมีเขาเรียกว่าค่าความพร้อมนะฮะ ต้นทุนรัฐเป็นคนแบกนะ แต่ว่าตัวขายไฟโดยตรงให้กับพวกนิคมหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้ก็คือต้นทุนของเรานะครับ ราคาก็บวกไปนะฮะ โอเค ก็ไฟฟ้าตรงนะครับ ไฟฟ้าคงที่นะ ไอน้ำเพิ่มขึ้นเล็กน้อย โอเค แล้วก็ <coughs> ไอ พี พี นะฮะ นี่ก็เขาเรียกว่าเนี่ยรายได้ค่าพลังงานก็คือตามปริมาณไฟที่เพิ่มขึ้นนะครับ ประมาณนั้น โอเค กำไรสุทธินะครับ ลดลงเพราะว่าการดำเนินงานในส่วนโรงไฟฟ้าขนาดเล็ก ลดลงจากต้นทุนก๊าซธรรมชาตินะครับ โอเค เพราะนั้นแปลว่าอะไร ถ้าเรารู้นะนะครับว่าไอตัวโรงไฟฟ้าส่วนใหญ่เนี่ยนะนะครับ มันต้นทุนเนี่ย เอ้ย กำไรมันลงมาจากต้นทุนน้ำมัน เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราตามก็คือ หนึ่ง การขึ้นราคานะครับ อันที่สองก็คือราคาน้ำมันเนี่ยมันจะมีแนวโน้มเป็นทิศทางลดลงได้หรือไม่นะครับ โอเค ก็จะมีโรงไฟฟ้าพวกเนี้ยนะครับ ไอ พี พี นะครับ โรงไฟฟ้าอิสระนะ โรงไฟฟ้าขนาดเล็ก เอส พี พี แล้วก็เล็กโคตรๆนะฮะ ก็จะเป็น วี เอส พี พี นะครับ ไอ พี พี นะครับ อันเนี้ยค่าพลังงานไฟฟ้านะ ก็ที่เขาเรียกว่าค่าความพร้อมนั่นแหละนะครับ อี พี นะครับ ก็คือผลิตเพิ่ม เขาจะสั่งให้เรา ผลิตมากขึ้นนะครับ ประมาณนั้น โรงไฟฟ้าขนาดเล็กนะครับ ก็แต่เนี้ยเราต้องรับต้นทุนโดยตรงนะครับ ก็คือถือว่าซวยไปนะฮะ ตึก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  อ่า นี่ก็คล้ายๆ ไอเดียคล้ายๆกันนะครับ นี่ หัวใจคือตรงนี้นะฮะ หัวใจคือตรงนี้ โอเค เขาก็บอกแล้วว่า โอเค เศรษฐกิจนะครับ อาจจะ ไม่ค่อยดีนะครับ เนี่ยเขาเน้น เขาเน้นไว้ให้อ่านเลยนะ นะครับ ค่า เอฟ ที นะครับ ก็คือมีมติเห็นชอบปรับแล้วนะครับ ตั้งแต่พฤษภา แต่ว่างบออกเนี่ยมันเป็นงบ ไตรมาสหนึ่ง มกราคมกุมภามีนา นะครับ ก็คือก็ยังได้รับผลกระทบต้นทุนสูงอยู่นะครับ แล้วก็เมษา เมษาเนี่ยยังได้รับ แต่ว่า พฤษภาคือเดือนนี้นะครับ ก็ได้ปรับราคาขึ้นแล้วนะ เพราะฉะนั้นแปลว่า เอ่อ ราคา ราคาขายปรับสูงขึ้น เพราะนั้นการที่กำไรลดลงเนี่ยก็น่าจะ หายไปนะฮะ แล้วก็ ใช้หลักการคือทยอยขึ้นค่า เอฟ ที แบบค่อยเป็นค่อยไปนะนะครับ นี่ เอามาดูว่าขายอะไรกันบ้างนะฮะ โอเค ก็ ค่าความพร้อมนะฮะ นี่นี่นี่ ค่าความพร้อมกับ ค่าพลังงานไฟฟ้านะ อันนี้คือเขาเขาจ่ายให้เรานะนะครับ คือพอน้ำมันเพิ่มเห็นนะ อันนี้ค่าความพร้อมคือเขาจะบอกว่าเอ้ยวันนี้คุณผลิตเท่าไหร่นะครับ Energy Payment ก็คือ คนสั่งผลิตเขาก็จะซื้อน้ำมันให้นะครับ เห็นว่าพอ น้ำมันราคาขึ้นเนาะนะครับ เขาก็จะ รายได้ส่วนนี้ก็จะมีการปรับเพิ่มขึ้นตามไปด้วยนะครับ ตาม ตามราคาต้นทุนนะครับ โอเค ค่าต้นทุนวัตถุดิบ พุ่งแบบ กระจุยกระจายนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัว ไอ พี พี นะฮะ ก็รายได้จะเป็นอัตราค่าความพร้อมจ่าย นะครับ โอเค อีกอันนึงที่อยากรู้นะคือ ที่ว่าจะไปทำแบตเตอรี่เนี่ย อยู่ตรงไหนเนี่ย <coughs> สงสัย โรงไฟฟ้ายังไม่เปิดนะฮะ ตืด ไม่รู้อยู่ตรงไหนนะฮะ ชัยบุรี อ่า อันนี้ ที่เป็น เอ่อ โรงไฟฟ้า พลังน้ำนะฮะ โรงไฟฟ้าพลังน้ำ โอเค แต่เรื่องสินทรัพย์เนี่ยไม่ค่อยน่าห่วงเท่าไหร่นะครับ คือไม่น่า ไม่น่าตายแหละ ว่างั้นเถอะนะครับ โอเคนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่า บทวิเคราะห์เนี่ยจะมอง มองว่ายังไงกันบ้างนะ เอ่อ GPSC นะฮะ GPSC ลงมา สี่เปอร์เซ็นต์ นะ อ่ะ เพราะฉะนั้นไม่แปลกใจนะฮะ กำไรปีนี้ก็จะ drop ลงแน่นอน คนส่วนใหญ่นะฮะ บอกให้โฮเลยนะครับ บอกให้โฮเลย อันนี้คือเพิ่งออกเลยนะนะฮะ มาดูซิว่าเขามองยังไงกันบ้าง แหม พอบอกให้โฮปุ๊บนี่ให้หนึ่งดาวเลยนะ เอ่อ โอเคนะครับ ก็คือเป็นเรื่องของต้นทุนนี่แหละนะครับ ว่ามันจะ พุ่งขึ้นมามหาศาลเลยนะครับ แล้วก็บอกไปด้วยเลยว่าเออมีผลกระทบกับเรื่องของการ growth ในปีนี้เลยนะนะครับ แบบ เชิงลบนะครับ คือเขาบอกว่าต้นทุนมันขึ้นเยอะมากนะครับ ทั้งค่าแก๊สแล้วก็ ค่าถ่านหินนะครับ แล้วก็กำไร ไตรมาสหนึ่งนะครับ ก็เริ่ม drop ๆนะฮะ ชีวิตก็ไม่ค่อยดี downgrade ฮะ ไปโฮนะครับ and cut loss นะฮะ ตึกตึกตึก ไอ and cut นะครับ เอ่อ อันนี้คือก็เรียกว่า ลด อะไร ลดราคาเป้าลงนะครับ เหลือ target price เจ็ดสิบ บาท วันนี้เท่าไหร่เอ่ย วันนี้อยู่ หกสิบสาม อ่ะ ก็ยังมี upside นะ นิดนึงนะ ถือว่าใช้ได้ แต่ปัญหาคือ upside หายไป ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะ นะครับ ก็ถือว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่ คือเขาบอกว่ามาจากต้นทุนที่มันพุ่งเนาะ Gross Margin ก็เลยแบบ เอ่อ ใช้คำว่า ชิบหายไปนะฮะ ก็เลย downgrade ลงมานะ ชีวิตโหดจัง Key Assumption เป็นไงนะ เอ่อ Cost นะครับ ของ สอง ปีข้างหน้านะครับ เขามองว่าปีนี้จะเริ่มสูงแล้ว ปีหน้าก็จะค่อยๆ น้อยลง น้อยลงนะครับ ประมาณนั้น โอ้ คือปีนี้จะเป็นปีที่แย่ที่สุดนะครับ ปีหน้าก็กระโดดนะปีต่อไปก็กระโดดต่อนะครับ หนึ่งหมื่นสองพัน ล้านก็เลยทีเดียวนะฮะ ก็ Profit Gross Profit Margin นะฮะ จากแย่ๆเนาะ ก็เริ่ม เริ่มมีการขยับเข้ามานะฮะ ราคาแก๊สนะครับ ถ้าที่ดูทิศทางรู้สึกจะ เอ่อ โหดใช้ได้นะครับ Gross Margin นะครับ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ช่วง ช่วงนี้นะครับ เดี๋ยวหลังๆก็น่าจะ น่าจะดีขึ้นนะนะครับ ปาด ราคาถ่านหินพุ่งกระจายเลยจ้านะครับ แล้วก็ โอเค โคคอส สองศูนย์สาม นะครับ ต้นทุนนะฮะ ต้นทุนก็พุ่งขึ้นมาแบบกระฉูดเลยนะนะครับ คือดูแล้วแบบต้องเรียกว่าเหนื่อยแทนเขาเลยทีเดียวนะฮะ โอเค แต่ก็ไม่น่าตกใจนะนะครับ Electric Tariff for ไอ พี พี นะฮะ ก็ยังพอเพิ่มขึ้นได้อยู่นะนะครับ เนี่ย <coughs> โอ้โห อันนี้เป็นเรื่องของ demand นะครับ ถ่านหินนะครับ โดยเฉพาะเรื่องอินเดียนะฮะ อินเดียคือช่วงนี้เป็นประเทศที่แบบกำลังพัฒนานะครับ ก็เลยต้องการ เอ่อ มีความต้องการพวกถ่านหินนะครับ เยอะ เยอะขึ้นมากนะครับ คือหลายคนบอก เฮ้ย ถ่านหินไม่ใช้แล้วนะฮะ แต่ว่าจริงๆมันก็เป็นพลังงานที่ราคาค่อนข้างถูกนะนะครับ โอเค เพราะฉะนั้นเนี่ย อาจจะมีปัญหาเรื่องต้นทุนนะไปอีกสักพักหนึ่งก็ได้นะฮะ โอ้ เห็นแล้วเหนื่อยแทนนะครับ ลองดูกราฟกันบ้างนะครับ อ่า อันนี้กำไรที่ขึ้นเนี่ยนะครับ ก็คือไป take in touch มา <laughs> ก็เลยแบบ ยังมองว่า เออโอเค พอ พอไปวัดไปวาได้นะ แต่ถ้าเกิดจากโรงไฟฟ้าเนี่ยก็คือน่าจะ น่าจะโหดแหละนะครับ อ่า นะครับ แต่ว่ากราฟเนี่ยไม่ได้ทำแค่ไอ้โรงไฟฟ้า เอส พี พี ไอ พี พี เหมือนเราไงนะครับ ไปทำพลังงานทดแทนบ้างอะไรบ้างนะครับ แล้วก็ไปทำเยอรมัน ไปทำเวียดนามนะฮะ ก็ยังพอถูลู่ถูกังไปได้นะฮะ กำไรก็ยัง ยังบวกบวกได้อยู่นะนะครับ ถือว่าใช้ได้นะฮะ อ่า แล้วก็ไปพลังงานน้ำต่ออีกนะฮะ อะไรจะ อะไรพี่เขาจะฟิต ฟิตได้ขนาดนั้นนะครับ โอเค ก็ถือว่าค่อนข้าง ค่อนข้างโหดนะครับ อ่ะ ถือว่าพอไปได้แหละนะ กำไรก็ยังเติบโตแล้วก็มีแผนที่จะ ซี โอ ดี ซี โอ ดี นะครับ เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ ในอีกหลายปี เฮ้ย กลายเป็นว่าตัวไอ้กราฟนะฮะ กลายเป็นว่าค่อนข้าง ค่อนข้าง work กว่านะครับ เออ เพราะว่าคุมเรื่องของต้นทุนได้อะไรได้นะครับ โอเคนะฮะ ดูซิมีใครถามอะไรไหมนะฮะ อ่า เพราะฉะนั้นโดย โดย โดยรวมนะครับ ก็คือหุ้นอย่าง GPSC ก็จะโดน โดนกระทบเยอะหน่อยนะครับ กราฟนี่เริ่มขยับขยายไปทำหลายอย่างแล้วนะฮะ ก็ยังพอรอดได้นะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับ ที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยก็คือเป็นตัวราชบุรีนะครับ <coughs> ก็ ก็เริ่มมีการเดากันแล้วแหละนะครับ กำไรปีนี้ก็น่าจะเริ่ม drop นะนะครับ จากตัวโรงไฟฟ้านะฮะ ที่ตัวธุรกิจไฟฟ้านะครับ ที่แลดูไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่จากผลกระทบเรื่องของต้นทุนนะนะครับ โอเค มีใครถามอะไรไหมฮะนะฮะ โอเค ถ้ายังไม่มีนะนะครับ ถ้ายังไม่มีก็ เดี๋ยวเราก็ใช้เครื่องมือเรานี่แหละโชว์ไป เราก็ไปหานะนะครับ มี sector อะไรเด่นๆ Energy นี่น่ากลัวจังนะ หาพวกนี้มาเดือ Defensive Defensive นะฮะ เผื่อ <coughs> ตืดหาอะไรที่มันสีสวยนะ นะครับ อันนี้ก็คือถ้าเป็นสีเหลืองเนี่ย <coughs> เป็นขาขึ้น ขาขึ้นนะ แต่ว่ามีการพักตัวนะครับ เอฟโก้ไม่ได้ดูมานานแล้ว โอ้ไหนว่าโกดไงนะ <coughs> ไม่มี consensus ไม่มีอะไรเลยนะครับ ก็ปล่อยไป ซึ่งภาพรวมแชทสดโอเค <coughs> ตัวไหนดี เอเชียนฮะ ผมว่าอาหารน้องแมวเนี่ยมันต้อง มันต้องยอดเยี่ยมมากมากๆแน่ๆเลย แต่ว่าคะแนนความผันผวนนี่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ <laughs> เป็นหุ้นที่ผันผวนค่อนข้างสูงมากนะ ผันผวนสูงมาก คือต่อให้เศรษฐกิจแย่ยังไงนะ น้องแมวเราก็ต้องมีข้าวกินนะครับ โอเค <coughs> กำไรมัน ช่างโตได้ ยอดเยี่ยมจริงๆนะ ช่วยดูงบโรงไฟฟ้าตัวเล็ก ซี วี นะครับ เป็นยังไงนะครับ โอเค แต่จริงผมว่าตัวเนี้ยนะครับ ตัวสัดส่วนที่เป็นโรงไฟฟ้ายังมีน้อยครับ แล้วก็ ถ้าจำไม่ผิดนะ ส่วนใหญ่เป็นพวก งานรับเหมาวางระบบซะเป็นส่วนใหญ่นะครับ แล้วก็โรงไฟฟ้าคือเขา ไอ พี โอ มาเพื่อกะกะที่จะทำนี่แหละนะ เพราะฉะนั้น ต้นทุนเนี่ยอาจจะไม่ได้ อาจจะไม่ได้กระทบมากนะครับ แต่ว่าทำไม ราคาพี่เขาลง ลงอะไรกันขนาดนี้นะครับ อันนี้ไง ก็ จริงๆ Biomass ช่วงนี้ไม่ค่อยจะไม่ใช่ว่าจะโอเคเท่าไหร่นะครับ หลายๆโรงไฟฟ้าก็ เริ่ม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 ขาดทุนแล้วนะครับ แต่เขาก็เริ่มขายออกไปแล้วนะนะครับ หรืออย่างตัว พี เอส ที ซี นะครับ ก็เริ่มขายพวก Biomass ออกไปแล้วนะครับ ก็น่าจะ น่าจะต่ำสุดได้แล้วมั้งนะฮะ กันกุ้นนะฮะ อันนี้ก็เป็นโรงไฟฟ้าพวกพลังลมอะนะ แล้วก็ ส่วนหนึ่งก็คือเป็นพวกงานรับเหมานะครับ ส่วนที่วิ่งมาช็อตเนี้ยบอกว่ามาทำกัญชงกัญชา <coughs> เห็นแล้วก็อึ้งนะ จริงๆงบก็คือค่อนข้าง ค่อนข้างสวยงามนะนะค่อนข้างสวยงาม แล้วก็ เอ่อไอ้ตรงนี้ก็คือจะเป็นพวกกำไรพิเศษนะพอตัดออกไปก็ เอ่อออกไม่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 เหลือเท่าไหร่นะครับ แต่ว่างบเนี่ยถือว่าดีเลยทีเดียวนะครับ ไม่ไม่ได้แย่ แล้วก็ ช่วงปีก่อนก็ เก่งนะนะครับ คือหางานใหม่ได้ค่อนข้าง เยอะเลยทีเดียวนะครับ ซี เค พี จะโตต่อไหมนะฮะ ต้องเรียกว่าช่วงนี้นะครับ จะเป็นการเล่นแบบเป็นรอบๆนะ เพราะว่า ตัว เล่นกันทุกหน้า หน้า หน้าฝนนะครับ ช่วงไหนฝนเยอะน้ำเยอะนะครับ ก็จะกำไรดีหน่อยนะครับ ช่วงไหนฝนน้อยนะครับ ส่วนโรงไฟฟ้าใหม่นะครับ โรงไฟฟ้าใหม่ก็เนี่ยเพิ่งเพิ่งลงนามนับไปเลย ประมาณสัก หกเจ็ด ปีนะครับ ก็น่าจะ น่าจะสร้างเสร็จนะครับ โอเค เพราะนั้นตอนนี้แปลว่าอะไร แปลว่ากำไรของ ซี เค พี เนี่ยมันก็จะขึ้น ขึ้น ลง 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 ขึ้น ขึ้น ตามปริมาณน้ำนั่นเองนะครับ ก็ไม่ได้ ไม่ได้โกรธอะไรมากมายนะครับ ประมาณนั้น โอเคนะครับ วันนี้ขอตัวเท่านี้ก่อนนะครับ บังเอิญว่าไอไออาการไอยังไม่หายนะครับ ไปหาหมอบอกไม่ได้เป็นโควิดตายแล้ว <laughs> แต่แต่ดีขึ้นเรื่อยๆแล้วนะครับ เดี๋ยวรอบหน้านะครับ มาตอบคำถามชัดเจนกันยาวๆแน่นอน โอเค ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ